ในประเทศที่การแพทย์สมัยใหม่ทันสมัยที่สุด แห่งหนึ่งของโลก กลับมีที่ทางสำหรับผู้รักษาทางเลือก ที่เรียกว่า Heilpraktiker นี่ไม่ใช่หมอผีในความหมายลึกลับแต่เป็น วิชาชีพทางการแพทย์ทางเลือกที่ถูกกฎหมายและควบคุมโดยรัฐในเยอรมนีอย่างเป็นระบบ Heilpraktiker คือใคร แปลตรงตัวว่า ผู้ปฏิบัติการรักษา พวกเขาไม่ใช่แพทย์ Arzt แต่ผ่านการสอบรับรองจากรัฐอย่างเข้มงวดเพื่อให้ได้ ใบอนุญาตปฏิบัติการบำบัด สิ่งที่พวกเขาทำได้อย่างน่าประหลาดใจ ตรวจวินิจฉัยโรค บางประเภท ส่วนใหญ่เป็นโรคไม่ร้ายแรงเรื้อรัง ใช้วิธีการรักษาทางเลือกเช่น สมุนไพรบำบัด Phytotherapy Homeopathy Homeopathy การใช้สารเจือจางสูงสุด การกดจุดและจัดกระดูก ดอกบำบัด Bach Flower Therapy การสะกดจิตบำบัด ออกใบสั่งยาอาหารเสริม ที่ผู้ป่วยสามารถนำไปรับที่ร้านขายยา Apotheke ได้ตามปกติ ขอบเขตที่ชัดเจน และข้อห้ามเด็ดขาดเศร้า ห้ามรักษาโรคติดต่อร้ายแรง เช่นวัณโรค โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ห้ามทำคลอดหรือผ่าตัด ห้ามประกาศว่าตนเองเป็นแพทย์ ต้องส่งต่อผู้ป่วยให้แพทย์ทันที หากสงสัยโรคร้ายแรง ระบบการเงินที่น่าสนใจ ประกันสุขภาพรัฐ Gesetzliche Krankenversicherung บางส่วนอาจจ่ายค่าบำบัดด้วย Heilpraktiker ได้ หากเป็นการรักษาที่ได้รับการรับรอง แต่ส่วนใหญ่ผู้ป่วยต้องจ่ายเองก่อนแล้วไปเคลมคืน ปรัชญาเบื้องต้น Heilpraktiker มองร่างกายเป็นองค์รวม Holistic เน้นการกระตุ้นพลังการเยียวยาตนเองของร่างกาย มากกว่าการใช้ยาเพื่อปิดอาการ เยอรมนีพิสูจน์ให้เห็นว่า การแพทย์สมัยใหม่และการแพทย์ทางเลือกสามารถอยู่ร่วมกันได้ภายใต้กรอบกฎหมายที่ชัดเจน ผู้ป่วยมีทางเลือกมากขึ้น แต่ต้องอยู่ในระบบที่ป้องกันความเสี่ยง เพราะบางครั้ง การรักษาที่ดีที่สุดอาจอยู่ที่การผสมผสานระหว่างวิทยาศาสตร์สมัยใหม่กับภูมิปัญญาแบบองค์รวม ครั้งต่อไปที่ได้ยินคำว่า หมอผี ในเยอรมนี อย่าเพิ่งคิดว่าเป็นเรื่องไสยศาสตร์ มันคือระบบการแพทย์ทางเลือกที่ได้รับการยอมรับและควบคุมอย่างเป็นทางการ